สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องชายนะครับมื้อนี้ผมก็ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ บ้านหนองแสงนะครับอ่า อำเภอห้วยผึ้งนะครับ นี่มื้อนี้ก็ มาปิ้งย่างเนาะครับ ผ่อนคลายนะครับกับพี่นพนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่าย วิวบรรยากาศ รอบอ่างเก็บน้ำให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะหกโมงแล้วนะครับห้าโมงกว่าแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็เลย ครึ้มๆแหน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำนะครับ ด้านหลังก็สิเป็น ภูนะครับ เป็นภูลูกน้อยๆนะครับบ่ได้เป็นแนวสันยาวเลยนะครับ บรรยากาศ ดีมากเลยนะครับอ่า ที่เห็นอยู่นำริมเขื่อนเนี่ยก็สิเป็น วัยรุ่นเด็กน้อยที่เลิกเรียนแล้วก็สิมา อ่า นั่งเล่นอยู่ ริมเขื่อนนะครับ บางคนก็มาตกปลานะครับ มาหาอาหารใส่มองกินนะครับ นะครับเราสิเห็นเรืออ่าเป็นเรือกีบเรือพายนะครับ เขาก็ใส่มองนะครับ อ่า มื้อนี้ เราก็มาอยู่กับบรรยากาศแบบปิ้งย่างแบบ ปิกนิกนะครับ นี่นะครับ พี่นพนะครับ เพิ่นก็อยู่บ้านนี่ล่ะครับ บ้านหนองแสงนะครับมื้อนี้ก็ เราก็มีนี่นะครับ ปลาหมึกนะครับ
เต่าเศรษฐีเต่าอังโลเศรษฐี
อ่า ซื้อมาจากนี่แหละครับตลาดนี่โลละร้อยหกสิบอ่า นี่ มีปลาหมึก มี ลูกชิ้นฮอตดอกนะครับอ่า มาผ่อนคลายนะครับถือว่ามาผ่อนคลายอ่านานๆครั้งหนึ่งอ่า โอ้ครั้งล่าสุดเรามานั่งนี่โดนปานใดแล้วพี่เนี่ย
ประมาณสามเดือน
สามเดือนที่แล้วเนาะ
สามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้วก็ มากินหมูกระทะ อยู่นี่แหละครับ
มันกินสิ้นดาดอยู่สันเขื่อนหมูกระทะบรรยากาศ พอพบเข้าบรรยากาศ ตะวันตกดินก็ ชาวบ้านชาวไร่อะไรที่เขาทำมามี บ้านป่าผาดง บรรยากาศก็จะทั้งเที่ยวทั้ง แต่ถัดไปก็จะเป็นบริเวณเนี่ยสันเขื่อนซึ่งเป็น น้ำซึ่งล้น ซึ่งจะทำเป็นออกแบบมันกับเป็น สไลเดอร์แบบธรรมชาติ ความยาวประมาณ สองสามร้อยเมตร เด็กๆหรือว่า พวกวัยรุ่น ก็สิพากันมานั่งสุมหัวกันตามประสาวัยรุ่น
เดี๋ยวไอ้เว้าถึงอั่นประวัติของอ่า บ้านหนองแสงแล้วก็อ่างให้ฟังแหน่มันเป็นมาจั่งใด
อ่างเก็บน้ำตัวนี้นะฮะที่เห็นที่เห็นเนี่ย เป็นอ่างที่สร้างเมื่อถ้าจำไม่ผิดก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเมื่อประมาณ เมื่อประมาณเกือบจะอ่าสี่สิบกว่าปีนะครับ ยังไม่ถึงห้าสิบปีนะครับ ก็ปีประมาณอ่าสองร้อยสิบเจ็ดยังเป็น ยังเป็นทุ่งนาเลยแถวนี้ ทุ่งนาอะไรนี้ ด้วย การมองเห็นการใจของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็เลยน้ำที่มันไหลมาจากป่ามาจากภูเนี่ยเลยทำเป็นเขื่อนกักเก็บไว้คนทำไร่ทำนาแต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเมืองสามอ่าง
เมืองสามอ่างนี่มี
มีห้วยผึ้งห้วยฝาแล้วก็ห้วยสะทดมีสามอ่างในลักษณะเดียวกันฮะ แต่ลักษณะธรรมชาติที่แตกต่างกันก็คือว่าบริเวณตรงนี้จะมีภูเขาที่ซับซ้อนกัน ในเขตรอยต่อของกาฬสินธุ์สกลนครนครพนมมุกดาหารอุดรนะฮะสันเขื่อนจะเป็นตรงนู้นสันเขา สรุปก็คือว่าเป็นเทือกเขาภูพานทั้งหมด อ่าจะเป็นเมืองสามอ่าง อ่างตัวนี้มันจะประมาณเท่าๆกันนะปริมาณ น้ำจะประมาณพอๆกันเท่าๆกัน แต่มันก็กระจายไปหลายหมู่บ้านเขาเรียกว่าเมืองสามอ่าง
ก็คือ อาศัยหลักการว่าฝนตกลงมาน้ำไหลจากภูเขาไหลลงมาที่ต่ำแล้วก็ กั้น
กั้นเขื่อนไว้ทำ
อ่า กั้น สันเขื่อนไว้อ่าให้น้ำอยู่ตรงนี้อ่า
ให้น้ำคือไม่ให้ไหลไปทิ้งไปลงห้วยลงทะเลไปอะไรไปก็คือให้ ประชาชนได้มีการกสิกรรมการทำนา นาปังนาปีปลูก พืชผักไร่สวนอะไรประมาณนี้ ก็ลักษณะนี้สามเขื่อนก็เป็นอย่างนี้
คือแถวนี้เนี่ย มีทำนาปังอยู่
มีมีครับมีแต่มีไม่เยอะ ก็คืออาศัยน้ำจากตรงนี้แหละ หน้าแล้งน้ำก็จะลดคนก็จะมาทำประมงทำปลา มีมาหว่านแหมีมาใส่มองมีอะไรแถวนี้เต็มไปด้วยชาวประมง เพราะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์น้ำจืดหลายชนิด และอีกเขื่อนหนึ่งก็คือห้วยฝาอันนี้ก็ปลาเยอะเหมือนกันมีจะมีอยู่สามสามเขื่อน ลักษณะก็เหมือนกัน ลักษณะจะเป็นน้ำจากเขาลงมา ที่ลุ่ม <coughs> แล้วก็ ทำการเกษตร เนี่ยแหละครับคนของ ห้วยผึ้งในห้วยผึ้งก็อาศัยน้ำตัวนี้ทำประปาหมู่บ้าน ทำอุปโภคบริโภคหลายอย่าง สำหรับน้ำคือ ได้รับอานิสงส์จากน้ำจุดนี้นะครับเป็นน้ำที่ลึกนะครับลึกลึกแล้วก็มีปลาหลากหลายชนิด ซึ่ง ไม่ใช่แต่กับปัจจุบันนะถ้ามันแห้งถ้ามันลดหน่อยผมก็เองผมก็ลงไปใส่มอง ในป่าปลามีหลายชนิดนะปลาตะเพียนปลาบึกปลา ยี่สกปลานวลจันทร์ปลาหลากหลายเลยอยู่ตรงนี้ แล้วแต่ใครจะมีความสามารถในการจับ คือเป็นของสาธารณะ ไม่ได้มีการหวงห้ามอะไร
ซึ่งพี่เกิดอยู่ที่นี่
ก็อยู่ที่นี่นะ
แต่ไปโตที่อื่น
แต่อ่าคือชีวิตเข้าปหนึ่ง ถึงปหกก็อยู่ที่นี่ ก็คือไปอยู่ที่อื่นก็สองสามปีมา ปีหนึ่งบ้างสี่ห้าเดือนบ้างก็อย่างเงี้ยแหละจนอายุจะห้าสิบปี ก็มาอยู่อย่างเงี้ย เห็นบรรยากาศเห็นบริบทอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
แล้วคือเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างตั้งแต่
คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ของชาวบ้านที่นี่ นะครับในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมศาสนาจริงๆมันมีหลายหลายรูปแบบ นะครับ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเป็นเมืองเป็นพูดง่ายๆมันมีวิทยาลัยการอาชีพ มันมีวิทยาลัยปวชปวสเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในละแวกใกล้กันใกล้เคียงอย่าง จะอยู่แถวนาคูเขาวงหรือว่าแถวบัวขาวแถวอะไรก็กินอะไรเขาก็ส่งลูกเต้ามาเรียนที่นี่ เรียนพาณิชย์ที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ย <coughs> ในขณะเดียวกันมันก็เป็นรายได้ของชุมชนหมายถึงว่าการทำหอพัก นะครับการทำหอพักการศึกษาธุรกิจเรื่องการศึกษาก็มี แล้วก็โรงพยาบาล ก็พร้อมทุกอย่างนะครับ สาธารณูปการที่เกิดขึ้นพร้อมพร้อมกันตรงนี้นี่คือการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของสังคม แต่ก่อนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องส่งต่อโรงพยาบาลอื่นเพราะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็นอำเภอขนาดเล็ก ส่วนราชการก็มีครบทุกวงจร นะครับมีเซเว่นมีอะไรขึ้นมา และวัยรุ่น สมัยใหม่กับในอดีตก็ไม่เหมือนกันนะครับทุกวันนี้สื่อโซเชียล ในเรื่องการโทรศัพท์หรือว่าอะไรต่างๆการสื่อสารอะไรต่างๆมันถึงกันหมดนะครับ มีเหตุมีอะไรต่างๆก็ หนังสือพิมพ์แทบจะไม่ได้อ่านเพราะนั้นการติดตามข่าวเหตุบ้านการเมืองของบ้านตัวเองจริง มันจะมีกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม ฮักหนองแสงกลุ่มฮักห้วยผึ้งอะไรของเขาเนี่ย